ไปนี่ไม่เห็นหรอกขิงอ่ะ ขิงน้อย ไปกินกันเพื่อนๆนี่จ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆไปธุระกลับมา เที่ยงกว่าแล้วเพื่อนๆทำกับข้าวให้พี่เหมือนกินก่อน ไก่ทอดน่องไก่ทอดนะคะ แล้วยายมาผ่าออกมันจะมันจะได้สุกไวนะ เนี่ย น่องติดสะโพก ก็ต้มสปาเกตตี้แบบเมื่อวานไม่ไม่ใช่สปาเกตตี้ มันก็คล้ายๆนั่นแหละเรียกไม่ถูกเส้นต้มเส้น เพราะแฟนยายไม่กินข้าวเนาะส่วนอันนี้มะเขือเทศที่เราแช่ไว้ต้มซุป มีแบบยายแช่แบบเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็แช่แบบ บดเนาะ หน้าหนาวเนี่ยซดน้ำร้อนๆอร่อย ไม่มีอะไรเลยนะ ใส่แค่เกลือพริกไทยแล้วก็รสดี ส่วนยายแบ่งไว้น่องหนึ่งสับแล้วนี่ จะผัด ผัดขิง มีขิงอยู่หน่อยหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรอยากกิน ไม่มีเครื่องครบหรอกแต่ก็ช่างเถอะเนาะ อาหารแฟนยายก็ประมาณนี้ไก่ทอด สลัดแล้วก็ เส้นสลัดเหมือนกันนะคะน้ำเชอรี่ผสมน้ำองุ่น แล้วก็ ซุปมะเขือเทศแล้วก็อันนี้ของหวานก็คือ ราสเบอร์รี่นะคะนี่ ว่ายายกินกับไอศครีมอร่อยอร่อย หอมหอมนี่ เนาะ นี่แหละประมาณนี้วันเนี้ยไปทีนี้ยายก็จะไปทำอาหารของยาย อันนี้ให้แฟนยายกินแล้วแฟนยายไปนอนแล้วยายก็กินนั่นแหละ ต้นหอมเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะถอนเอาในนี้แหละนี่ อุ้ยแต่ว่ามันจะมีหัวแล้วนี่ว่าจะเก็บไว้ เอาไว้ดีกว่าเอาหัวมันไว้ปลูกต่อเนาะเพื่อนๆนี่ ไม่เอาดีกว่าไปเอา ไปเอาในสวนดีกว่า เอาไว้ ต้นเดียวพอเสียดาย จะแยกเอาก็ แยกเอาได้ไหมเฮ้ยได้อยู่นี่อุ้ยมีหัวแล้ว เสียดายได้เอามาน้อย เสี่ยงเสี่ยงเอามา เสี่ยงเสี่ยงเอามา โอ้ยขาด แค่นี้แหละเอาเอาตัวนี้ไปใส่ด้วย พอ นะคะยายขอหั่นก่อนเด้อเนี่ยขิงยายจะใส่ทั้งเปลือกนี่แหละ เดี๋ยวจะหั่นก่อนซอยก่อน รีบข้างบ้านโทรมาชวนไป เดินเล่น <laughs> จะปฏิเสธก็โอ้ยยังไงไม่รู้อีกไม่ถึง เอ่อประมาณสี่สิบนาทีนะยายขอทำก่อนเด้อรีบๆเสร็จแล้ว เอาเห็ดออกมา <laughs> ไม่ใช่เห็ดหูหนูเด้อเห็ดผึ้ง แช่น้ำไว้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าไปรีบผัดรีบกิน <laughs> ยายสับซะชิ้นใหญ่เลย สับเอาแบบลวกๆง่ายๆ <laughs> น่าเสียดายอันนี้ใส่กระเทียมลงไปนะคะ น่าเสียดาย สับไก่ สับไก่ไอ้นั่นไปสุกช้า อยู่นี่ก็สับยากด้วยแหละเนาะเมืองเขาไม่บ้านไม่เหมือนเมืองเรา ครัวเมืองนอกกับครัวเมืองไทย ใส่กระเทียมลงไป อืมหอมละหอมละ ใส่ขิงลงไป หอมลงไป ขิงมีนิดเดียว มาทีนี้ก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากน้ำมันหอยชุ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 ย ซอสฝาเขียวหน่อยนึงชุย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  น้ำตาลหน่อยนึง ชุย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 อืม ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง เต้าเจี้ยวมันต้องใช้ อ่า หอมละ กระทะนี่เด้ กระทะมันไม่เหมือนกระทะลึกเนาะ กระทะลึกเอาไปทอดไก่อะ ในเมื่อมันไม่ละลายก็ ใส่ทั้งตอนไปเลย เห็ด ไม่ใช่เห็ดหูหนูนะคะเห็ดผึ้ง เรียบร้อยเพื่อนๆเลยช่วยต้นหอม ไป เสร็จ ง่ายๆสไตล์เยตะ ขิงมีน้อยนะฮะ ขิงมีน้อยก็ใส่น้อยใส่แค่พอหอมๆพอดีนึกได้แล้วขิงมันก็มีแค่นี้เนาะ ปิดไฟใส่กลอนเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า <laughs> เฮ้ยโอ้ยเหลืออีกกี่นาทีโอ้เหลืออีกสิบนาทีสิบห้านาที กินกินกิน ไปนี่ไม่เห็นหรอกขิงอ่ะ ขิงน้อย ไปกินกันเพื่อนๆสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมากินแบบเร่งรีบง่ายๆสไตล์ยายตานะคะ <laughs> เร่งรีบ ปกติก็จะกินเวลานี่แหละเนาะ บ่ายสองแล้วเนี่ยจะบ่ายสองเขานัดบ่ายสองสิบห้านาที วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดแน่เลยปกติยายกินบ่ายสองก็ สักแป๊บหนึ่งกินเสร็จแล้วก็ไลฟ์สดเนาะ ใช้มือแล้วเพื่อน นานๆกินทีก็อร่อยเนาะ ได้ได้กลิ่นขิงนิดหน่อย ดัดแปลงเอา เห็ดก็ใช้เห็ดไอ้นั่น ใช้เห็ดผึ้ง เอาน่องไก่ แฟนยายจะไม่ไม่ค่อยชอบให้สับ กระดูกมันเละนะ ไปเมืองไทยเหมือนกันถ้าซื้อไก่ย่าง แม่ค้าจะถามว่าสับไหมจะไม่สับ อืม ได้กระดูกให้แมวแล้ว อุ้ยกี่นาทีกี่โมงแล้วเนี่ย ยังหรอกมั้ง เมื่อกี้เห็นสี่สิบอยู่เลย จะกินให้อร่อยสักหน่อยก็ อืม อร่อย นานๆทีเนาะ ชอบกินผัดไก่ผัดขิงมากกว่า ไก่ผัดเม็ดมะม่วง เวลาแขกมาว่าจะทำเลี้ยงเนี่ยกลัวเขาเผ็ดเผ็ดขิงอ่ะ อืม อืม ไก่ตลาดผัดได้อยู่ไก่ยาย ต้มซุปจะอร่อยมันครึ่งไก่บ้านครึ่งไก่พันธุ์เนาะ มันไก่พันธุ์อะไรแต่เราเลี้ยงนานมันก็จะเนื้อมันจะเหนียวเหนียว แต่ไม่เหนียวมาก ไม่เหนียวเท่าไก่บ้านนะ ส่วนอันนี้ไก่พันธุ์ซื้อมันเหมือนบ้านเราเนี่ยเนื้อมันจะนิ่มๆเละๆเนาะ เอามาทอดเอามาย่างได้เนาะ ผัดได้เนาะ จะเอาไปต้มซุปไม่ค่อยอร่อย อืมเห็นไหมนะ ยกขึ้นมาเรียกแล้ว มันลืมเปิดประตู มันร้อนเขาจะขับรถไปเพื่อน ไปตรงที่ กระเทียมป่านั่นแหละเขาจะไปทำอะไรไม่รู้ กระเทียมป่ามันไม่มีแล้ว แต่อากาศร้อนเขาจะขับรถไปเขาไม่เดิน เขาชวนก็ไป ชวนกระทันหัน อืมอืม ได้เยอะๆเลยเนาะน่องเดียว มา เดี๋ยวยายกลับมากินต่อ แล้วก็ ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวเลย ปกติยายกินข้าวโอ้ สองทุ่มไอ้สามทุ่มสี่ทุ่ม ก็อยู่ในสวนถึงสามทุ่มอะเนาะ อืม กินกำลังอร่อย หมดเวลา เสียดายเนี่ย ของอร่อยอร่อยปะแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปดูนาฬิกาก่อนทำยังกินต่อ ยายกินคนเดียวเนาะ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ อร่อยเพื่อนๆทำง่ายๆแต่อร่อย